สวัสดีค่ะ สวัสดีก็มาพ้อกับ Dee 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 สุขภาพดีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดน้ำปลาอ่าน้ำพริกปลากระป๋องสมุนไพรค่ะ เอาน้ำพริกปลากระป๋องสมุนไพรสมุนไพรไทยเฮานี่ ดีต่อสุขภาพเด้อค่ะเด้ออืม มาเบิ่งกันค่ะ วัตถุดิบของหนูดีมีหยังแหน่ ตามหนูดีมาเลยค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบค่ะ หนูดีก็มีปลากระป๋องค่ะ อันนี้ก็ มีขิงค่ะ ขิง ขิงไทยค่ะ แล้วก็มีบักนาว มีพริกสด มีหอมแดงค่ะ อัน แล้วก็มีผักค่ะ แล้วก็มีผักชีป้อมค่ะ ก็ตามไปด้วยกระเทียมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กระเทียมค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบของหนูดีล่ะค่ะ ที่หนูดีสิเฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องสมุนไพรนะคะ วันนี้สมุนไพรไทยดีต่อสุขภาพค่ะ อยากดีอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงก็ต้องเลือกเฮ็ดเลือกทำเนาะค่ะเนาะเลือกกินค่ะ กินอันสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ ไอ้ปลากระป๋องนี่ก็มีประโยชน์เด้อค่ะเด้อดีต่อสุขภาพค่ะ เพิ่น ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งใน Google เลยค่ะ อ่า คุอ่าคุณลุงเกิลฮะเพิ่นอธิบายไว้อย่างดีค่ะ พริก พริกสดเนาะค่ะเนาะ กระเทียมค่ะ อันนี้ก็เครื่องที่หนูดีคั่วแล้วเนาะค่ะ พริกสด คั่วแล้ว แล้วก็ตามไปด้วยพริกสดกระเทียมคั่วหอมแดงคั่วแล้วก็ ตะไคร้คั่วค่ะ ตามไปด้วยขิงสดค่ะ มันแซ่บเนาะค่ะ อันนี้หนูดีสิใส่เอ่อพริกป่นของ เกาหลีค่ะ น้ำพริกของเกาหลีใส่เป็นน้ำจักซ้อน แล้วก็นี่กับปลากระป๋องค่ะ มีประโยชน์ค่ะปลากระป๋อง แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาแล้วก็ เครื่องปรุงรสของหนูดีเนาะค่ะ อันนี้หนูดีก็สิตำค่ะพริกที่หนูดีคั่วค่ะ บักนาวค่ะ แล้วก็ ตะไคร้คั่วเนาะค่ะเนาะ แกบ่หันได้ขิงสดหนูดี แล้วก็ตามไปด้วยพริกหอมกระเทียมคั่วค่ะ อันนี้หนูก็หนูดีก็สิตำพริกกระเทียม หอมตะไคร้รวมกันแล้วถึงสิเอาเนื้อปลาลงใส่เนาะค่ะ เป็นนะหนูดีก็สิใส่น้ำพริก ใส่พริกแดงเกาเกาหลีค่ะ ไปหนึ่งช้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิโขลกให้มันเข้ากันค่ะ นี่หนูดีใส่ปลากระป๋องไปแล้วค่ะหนูดีก็สิโขลกค่ะ ตำให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาเรียบร้อยเนาะค่ะหนูดีก็สิคนค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องหนูดีแต่ว่าหนูดีสิเอาไปคั่วอีกรอบนึงก่อนนะคะเนาะ อันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริก ปลากระป๋องสมุนไพรของหนูดี บอกได้เลยว่า แซ่บสุดๆค่ะ ผู้ใดอยากกินน้ำพริกปลากระป๋องแซ่บก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เจริญอาหาร พร้อมกับผักสดๆเนาะค่ะ หนูดีก็สิโรย ขิงจักหน่อยค่ะ มาเด้อค่ะข้าวเที่ยงมื้อนี้หอมมากเลยค่ะน้ำพริกปลากระป๋องสมุนไพรค่ะ สูตรนี้แซ่บค่ะแซ่บอย่าบอกไผเลยค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆเนาะค่ะเนาะตามด้วยผักสดค่ะ ตามด้วยผักสดค่ะ มาเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ฮัก ฮักสุขภาพก็ต้องหมั่นออกกำลังกายนำเด้อค่ะเด้อ เลือกกินสิ่งที่ดีๆค่ะ สิ่งที่ว่าหามันช่วยสุขภาพเจ้าของให้แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงอ่ะเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะบ๊ายบาย หอมค่ะ